โอ้โหเนียนมากเลย สวัสดีครับอยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel นะครับ วันนี้ เรามี อุปกรณ์เสริมมาครับสั่งคิกชิพเตอร์มา ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยว แกะให้ชม นี่ สดสดร้อนๆ ไม่รู้ยี่ห้ออะไร โอ้โห นี่ครับยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรมานี่ ตรงรุ่นครับ CBR650R ปลั๊กจะตรงรุ่นแบบนี้เลย ประมาณนี้ครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย เงื่อนไขการรับประกันและสินค้าหลังการขาย สินค้ามีระยะ เวลา1 ปีครับแต่มันต้องเสียภาษี ยกเว้นค่าขนส่ง กัน1 ปีครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้2 อัน นี่ แล้วก็แค่นี้ครับ นี่จะกล่อง แล้วเขาปรับตรงไหนวะ ใส่เจ้านี้ครับ น่าจะเตะเกียร์มันขึ้น ไป เดี๋ยวลื้อกันเลย
Today, something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. Come and fly, come and fly away with me. Don't you be afraid, Everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
ติดตั้งคันเกียร์เสร็จก็อยู่ประมาณนี้ ไม่เอียงๆวะ คันเกียร์เสร็จ นี่ครับปลั๊กตรงรุ่น เข้าไปช่องไหนวะเนี่ย เข้ารูนี้ นี่ครับปลั๊ก ตรงรุ่น จิ้มลงไปเลยครับ เข้าหรือยังไม่รู้ มันต้องไปวิ่งดู น่าจะได้ ขานี้มันติด เดี๋ยวลองไปวิ่งดูครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ประกอบเรียบร้อย เดี๋ยวไปลองกัน ไปครับ ไปครับไปลองกัน ขออนุญาตแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับวันนี้ใส่เกงขาสั้น มาลองคิกชิพเตอร์เฉยๆไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหมียิงท่อด้วย โอ้โห โอ้โหดอยู่นะครับโหดอยู่ สับเกียร์นี่มีตดด้วยครับ เนียนอยู่ครับเนียนอยู่ โอ้โหเนียนมากเลย เดี๋ยวลองมุมหลังให้ดูครับ มันมากครับ สรุปให้ฟังเลยครับว่า เตะเนียนมากครับ เตะเกียร์นี้ตดเลยครับ ยิงท่อเลย ก็โอเคนะครับ มันจะ ขับดีตอน รอบประมาณ 7,000 รอบ 8,000 รอบครับตบเนียนมากเลย อยากให้ลองครับ นี่ ยี่ห้อนี้ครับ มันครับ บอกไปเลยครับ แต่ต้องดูระยะการใช้งานครับไม่รู้ระยะการใช้งานจะใช้ได้ยาวนานขนาดไหน ขอรับประกัน1 ปีครับถ้า เสียหรือมีปัญหาอะไรก่อนประกันแล้วก็ไป เคลียร์กับ เจ้าของเขาได้ เจ้าของเขาใจดีครับ ราคาก็ไม่แรงครับราคาไม่แรง แล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วย เสียบปลั๊กเดียวใช้งานได้เลยครับ เนียนมาก ติดใจครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปลอง ถนนใหญ่ครับ ทางยาวๆกว่านี้แถวบ้านโค้งเยอะไปหน่อย เลยบิดสุดไม่ได้ครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ